พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณแคทสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแอดอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบหกค่ะ
คุณแคทมีอะไรคะ
ตัวแคทกับแฟนนะคะคบกันมาหกปีเนาะแล้วก็เลี้ยงน้องหมาด้วยกัน ทีเนี้ยน้องหมามีอาการป่วยทางประสาท
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องใช้เงินเยอะมาก โดยปกติอะค่ะ แมวก็จะอยู่กับเราซะส่วนมาก แฟนเขาก็จะมาหาเราทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่แม่แต่ว่าแฟนนะคะก็คือมี budget ที่จะรับผิดชอบน้องหมาเยอะมากกว่าตอนเนี้ย แต่ส่วนเราอ่ะก็ยังรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันกับน้องอยู่ ก็เลยอยากถามว่าเราควรจะตัดสินใจยังไงดีกับน้องๆอะค่ะ
ให้หมาไปอยู่กับแฟนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ด้วยปัจจัยที่เขาจะไปอยู่กับแฟนไม่ได้ก็ด้วยสถานที่ที่แฟนอยู่อ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้มีสเปซเท่าเราแล้วเราก็กลัวว่าเขาจะเครียดด้วย
แต่แฟนมีเงินจ่ายค่ารักษามากกว่าคุณแคท
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างนี้แฟนโอนเงินมาให้คุณแคทได้ไหมคะ
ใช่ แฟนก็ยังโอนมาให้ทุกๆแบบเดือนนะคะแต่ก็เดือนละพันห้าก็เลยเราอ่ะก็กลัวอีกว่าถ้าเขามีความสัมพันธ์ใหม่อ่ะเขาจะตัดจบเราตรงนี้ไหมเราก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าเราควรให้น้องให้เด็กๆอะไปอยู่กับเขาเพื่อที่เขาจะได้อยู่กับเด็กๆแล้วก็รับผิดชอบเด็กๆไปเลยเพราะในอนาคตอะค่ะเราอาจจะไม่ได้รับผิดชอบน้องเนาะน้องต้องมีกินยาทุกแปดชั่วโมงทีนี้มันก็เลยจะติดแบบตอนเที่ยงที่เราอะถ้าสมมติว่างานเราหมดตรงนี้แล้วอะหมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้ทำงานตรงนี้แล้วเราก็เลยกลัวว่าเราจะไม่ได้ดูแลน้องทุกๆเวลาที่ตามที่หมอกำหนดได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วแฟนเราสามารถทำได้เหรอ
ใช่เออสามารถไหมคะ
แฟนเราสามารถทำได้ค่ะ
แล้วเขายินดีจะทำไหมคะ
ตอนเนี้ยเขาก็ยินดีที่จะทำค่ะ
แล้วแล้วทำไมเดี๋ยวนะแต่ทำไมแคทถึงไม่อยากให้ให้น้องๆไปอยู่กับแฟนนะคะ
เพราะที่แคบเงี้ยเหรอ
แค่ที่แคบเหรอคะ
ใช่เพราะว่าที่แคบด้วยแล้วก็เขาอยู่กับเราซะส่วนมากก็กลัวเขาว่าเขาจะเครียดอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นระบบประสาท
อื
อืม
ก็แต่เราก็ไปหาได้นี่
ม
นอนบ้านแฟนบ้างได้ไหม
ไม่น่าได้อะค่ะเพราะว่าตัดจบแล้วแล้วก็เขาก็คงไม่ได้อยากให้เราเข้าไปในชีวิต
อ๋อเลิก
อ๋อเลิกกัน
เขา
อ๋อหนูเลิกกัน
กัน
แล้ว
แล้วอ๋อโอเค
เลิกกัน
โอเค
ค่ะ
นี่ถูกไหม
เพราะตอนแรกหนูจะพี่จะถามว่าทำไมหนูกังวลว่าเขาจะไม่มาดูแลอ๋อหนูเลิกกันแล้วด้วย
ใช่ใช่
อืมเพราะว่าไป
โอเค
ใช
อยู่ที่นั่น่ ระระยะหนึ่งเขาอาจจะห่างกันแล้วเลิกกันไปนานแล้วก็อาจจะ
โอเค
อ๋อ
ไม่ได้ดูแล
แล้วทีนี้ เอ่อ แฟนเราอะกับแมวเข้ากันได้แค่ไหน
ก็เข้ากันได้ประมาณหนึ่งค่ะ
หมาใช่ไหมหมา
หมา
ค่ะ
ที่ห่วงคือหมา
ใช่ค่ะ
เข้ากันได้ แต่เขาก็ยินดีจะรับเนาะ
มันคือมันคือหมาของทั้งคู่ถูกไหมคะมันไม่ใช่ของคุณแคทก่อนแล้วมามีแฟนใช่ไหมมันเป็นหมาของทั้งคู่เลี้ยงด้วยกัน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่เรารับมาเลี้ยงตอนที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกัน
โอเค
เออ แต่ทีเนี้ย แคทไม่ เรา เรา เรารู้สึกเราฟังแล้วแคท no choice เพราะแคทไม่มีตังค์เลี้ยงต่อ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องเงินไป ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ต้องโยนให้ทางเขาค่ะ
ก็ต้องก็ได้เพราะไม่งั้นจะไม่มีใครมาดูน้องหมาต่อไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา
you no choice อะแคท ยกเว้นแคทจะหาเงินมาดูแลแล้วก็เวลาอีก ถ้าทำไม่ได้
อืม
ใช่
ต้อง ต้องยกให้เขาไปค่ะ
แล้วถ้ายกให้เขาไปหนูควรจะทำใจยังไงบ้างอะคะ
หมายถึงว่าทำ
เออ
ทำใจที่จะ
สูญเสียใช่ไหมคะ
สูญเสียน้องหมาใช่ไหม
ใช่แล้วเราคิดว่ายากมากๆเลยว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก
อ๋อ
อืม
อืม
ก็ต้องคิดว่าถ้าอยู่กับหนูแล้วชีวิตเขาจะไม่ได้ดีอ่ะก็ต้องคิดอย่างนี้มั้ง
แล้วเขา เขาเลิกกันแล้ว เรามีแฟนใหม่เลยป่ะคนนั้นน่ะ
เขายังไม่มีค่ะที่กังวลคือ
กลัวว่าเขาจะมีใหม่
ใช่แล้วอาจจะไม่รับผิดชอบเหมือนเดิม
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าหมาอยู่กับเขาอ่ะเขารับผิดชอบแน่ถูกไหมคะหนูจะมั่นใจว่าเขาจะรับผิดชอบแน่หรือว่าสุดท้ายเขาก็เตะทิ้งได้อยู่ดีไม่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ไม่ค่ะคิดว่าเขารับผิดชอบ
อื
ก็ต้องคิดแบบนั้น
ม ก็ต้องเชื่อ เชื่อ เชื่อเชื่อ
ใช
แล้ว
่
เขาอะ
ใช่ว่าว่าก็ต้องคิดว่าเขาพร้อมกว่าเราอะแค่นี้เลยเราอยู่
เออ
อืม
กับน้องแม้ว่าน้องอาจจะอุ่นใจกว่าพื้นที่กว่าแต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเงินให้น้องก็น้องก็รักษาไม่ได้อ่ะ
อืม
เพราะดู ดูจาก
อืม
เอ่อ โรคของน้องหมานี้ น่าจะใช้
ใช้เงินใช่ไหมคะ
น่าจะใช้เงินน่าจะใช้เงินเลยอะครับ ใช่ไหม
ค่ะ
เป็น
ครับ?
ใช่
ความรู้สึกที่ต้องเสียสละอะค่ะ
อืม ต้อง
เหมือนเหมือนเพื่อให้เขาไปมีชีวิตที่ดีกว่าก็ต้องคิดแบบเนี้ยน้องแคท
แล้วเรา เรา เราเคยถามไหมว่า เออ ฉันพาหมามาเจอฉันบ้างได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เคยพูดไหม
ก็เคยเคยพูดค่ะแต่คิดว่าอืมจากบริบทแล้วอ่ะน่าจะเราสองคนณช่วงเวลาเนี้ยหกเดือนถึงหนึ่งปีน่าจะยังไม่ได้เจอกันแต่ใจ
ต้องหยุดติด ต้องหยุดติดต่อกันก่อนละมั้งเพราะเลิกกัน
เป็นปีเลยเหรอ?
อืม
อืม
หรืออย่างนี้ไหมหรือให้เขาไปก่อนแล้วก็บอกว่าวันใดวันหนึ่งถ้าฉันพร้อมอ่ะถ้าฉันสามารถอ่ะฉันขอกลับมาเลี้ยงได้ไหม
ค่ะ อืม อืมใช่หนูก็หนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ตัวหนูอะยังแบบไม่มีอะไรแน่นอนเลยก็เลยนั่นแหละคือสิ่งที่กังวลว่าเราจะ
อืม
ก็
ได้เจอกันอีกตอนไหนนะแล้วเขาก็ป่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่
อืม
อืม
นึกออกอืม
คนคนรักหมาบอกได้เลย
อืม
มันจะ
ว่า
มัน
ก็เหมือนลูกอะ
มันเสียอะไรไปแหละ
เหมือนลูกใช่ไหมครับมันไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง เป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว
ใช
ใช่ไหมครับ
่
เราเอ่ยกับเขาไปก่อนว่า เออ แบบเธอเรา เรารักเขามากๆนะ ถ้า ถ้าวันหนึ่งเรามีเงินน่ะเราจะขอมาดูแลได้ไหม
เออเราขอได้ไหม
เคย เคยพูดกับเขาแบบนี้ยัง
อืม ยังเลยค่ะ <laughs> เพราะเพราะว่าณตอนนี้แบบเหมือนปัญหาที่ที่ตัวเองเจอก็กลัวว่าตัวเองจะแบบเอ้ยสู้ไปได้ไหมน่าจะมีตังค์ไหมนะหรือว่าฉันจะไปอยู่ตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยเรามีเป้าหมายไง
พี่
อืม
อืม
พี่ว่ามันอาจจะเหมือนเห็นแก่ตัวแต่ว่าพี่ว่าถ้าฟังจากตอนเนี้ยแคทต้องไปจัดการตัวเองก่อนนะ หมายถึงว่าเหมือนต้องทำชีวิตหนูให้โอเคก่อนมั้งหมายถึงว่า
ค่ะ อืม
เหมือนน้องก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หนูต้องรับผิดชอบอะแล้วถ้าตอนนี้หนูยังไม่แข็งแรงพี่ว่าก็ลำบากที่จะดูแลน้องให้แข็งแรงนะส่งไปอยู่กับคนที่เขาดูแลได้ดีกว่า
อือฮึ
อืมแล้วพี่ว่าอนาคตเราเลิกกันด้วยดีไหมกับแฟนเก่า
อืม ก็แค่เงียบๆหายหายไปเลยอะค่ะหมายถึงว่าเราไม่ไม่ได้พยายามที่จะสื่อสารอะไรกันอีกแล้ว นอกจากเรื่องเรื่องน้อง อืม
อืมแต่พี่ว่าถ้าถ้าถ้าเขารู้ว่าหนูเป็นคนรักหมาแล้วหนูพูดกับเขาพี่ว่าถ้าเขาไม่ได้แบบโอ้โหนึกออกไหมเออใจไม้ชะลากรรมหรือเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงพี่ว่าเขาก็น่าจะรับฟังนะแล้วเขาก็เข้าใจหนูนะ
ใจไม้ไส้ระกำขนาดนั้น
อือฮึ
มันอาจจะคุยก่อนก็ได้ว่าเออถ้าวันหนึ่งมีโอกาสถ้าแคทพร้อมมาแคทขอเอากลับมาเลี้ยงนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าอืม
อืม โอเคค่ะ
อืมพี่หอยมีอะไรเสริมไหม
ก็ คุณคุณมั่นใจว่าผู้ชายคนนั้นรักน้องหมาของคุณใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ก็มั่นใจว่าเขารัก
มะ โอ้ถ้ามั่นใจก็ผมว่าใช้วิธีนี้แหละก็ให้เขาอยู่กันไปแล้วก็คุยก่อนเลยบอกว่าถ้าสมมติเราไอ้นั่นได้แล้วเรารู้สึกว่าสามารถรับผิดชอบได้แล้วขอเอากลับมากลับมาเลี้ยงเอง
เอาเป็นว่าพวกพี่อวยพรดีกว่าให้ให้งานใหม่ของแคทอ่ะมันดีขึ้นโดยเร็ว
ใช่ มันปังมันปังเออ
เออ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ